สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีพระเหรียญมาแนะนำครับ เหรียญที่เห็นอยู่นี้เป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ออกวัดใหม่อมตะรสหรือวัดบางขุนพรหมนะครับ ที่สมเด็จบางขุนพรหมองค์ละหลายๆล้านนะครับ เป็นสิบล้านก็มีนะฮะ ด้านหลังมีเขียนว่าอิติสุขโตนะโมพุทธายะ วัดใหม่บางขุนพรหม พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยครับผิวด้านหลังสวยมากเลยครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญลักษณะที่ผมเดาเป็นเหรียญหิ้งๆนะครับ คือวางวางไว้เอาเอาเอาด้านหลังวางไว้กับ พื้นบนหิ้งอะไรประมาณนี้ฮะ ด้านหน้าก็เลยจะหย่อนสวยหน่อยขี้ฝุ่นเยอะเนี่ยด้านหลังผิวลุ่งๆเลยครับ มีโดนจมูกนิดหน่อยนะครับ สวยเดิมดีดูง่ายนะครับ เนี่ยฮะดูอยากให้ดูผิวด้านหลังอีกที สวยมากเลยครับ ท่านใดสนใจก็ดูตามคำอธิบายนะครับ มีช่องทางติดต่อให้หลายช่องทาง หรือดูตามนี้ได้เลยนะครับ Line Facebook เพจ เบอร์โทรได้ทั้งหมดนะครับ แอดไลน์ผ่านเบอร์โทรก็ได้นะครับ ทางร้านเราก็รับเช่าพระเก่า หลักยอดนิยมเก่าใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ส่งรูปมาดูได้ของเก่าเหล้าเก่ากระเพาะปลาเก่านะครับ ยินดี ให้คำปรึกษานะครับ คุยกันได้ก็ไปซื้อถึงที่ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ